แล้วการที่ คุณเนี่ย สำเร็จหรือ เป็นตัวของตัวเองทำเพื่อตัวเองแหละนะครับมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวหรอกเนาะแต่มันคือการรับผิดชอบในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่โดยแบบไม่เดือดร้อนใครไม่เป็นภาระของใครอ่ะ นะครับผมเดี๋ยวจะมาให้แบบทักษะแล้วกันในการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเนาะว่ามีอะไรนะครับผมข้อหนึ่งเลยนะก็เปลี่ยนปรัชญาของคุณนะครับปรัชญาในที่นี้ก็คือความคิดแล้วกัน นะครับปรัชญาส่วนตัวของคุณเนี่ยความคิดของคุณนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ กำหนดชะตาชีวิตของคุณในวันข้างหน้าในอนาคต นะครับยกตัวอย่างเลยนะครับก็ คุณอยากร้องเพลงเก่งใช่ไหมล่ะแต่พอคุณมีเวลาว่างเนี่ยนะคุณกลับเอาเวลาตรงนี้ไปเล่นเกม เล่นแต่เกมนู่นนี่นั่นแล้วการที่แบบอยากจะเก่งร้องเพลงอยากจะร้องได้เพราะๆเนี่ยคุณคิดว่ามันจะเกิดไหมถ้าคุณยังเอาเวลาไปเล่นเกมอยู่เห็นไหมครับ ว่าการความคิดของคุณอ่ะมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย นะครับการกระทำความคิดของคุณมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้กับแผนที่คุณวางไว้อะนะครับผมฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณอยากได้สิ่งไหนก็จง ทำตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสทางด้านความคิดการกระทำก็ขอให้มันไปในทิศทางในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนานะครับข้อที่2นะก็คือ ต้องหยุดรอการยอมรับจากคนอื่นนะครับคุณไม่จำเป็นเลยว่าต้องรอให้ใครมาแบบอนุญาตหรือแบบเห็นด้วยกับความฝันของคุณนะ เพราะอย่าลืมว่าความคิดเห็นของคนอื่นนะมันอาจจะมีแบบข้อจำกัดหรือขีดจำกัดในมุมของพวกเขาอ่ะ นะครับเพราะคุณอย่าลืมนะว่าทุกคนเนี่ยมีกรอบความคิดเป็นของตัวเองแม้แต่ตัวคุณเองเนาะ นะใช้ในการแบบเป็นเลนนะมองโลกภายนอกนะบางอย่างเขาก็ไม่ได้แบบสามารถมาสัมผัสมารับรู้ในสิ่งที่เราเป็นหรอก นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำนะไม่ต้องพยายาม ใช้ชีวิตให้ถูกใจถูกปากคนอื่นหรือให้คนอื่นภาคภูมิใจอ่ะ นะครับผมจงใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเองนะครับอย่าลดเสงตัวเองเพียงเพราะ คนอื่นมองว่าไม่ดีนะครับมีเป้าหมายเป็นของตัวเองนะครับมีเป้าหมายชัด ก็ฟัดกับมันไปเลยนะครับผม